สปอยเรื่องย่อกระสือลำซิ่งตอนที่ห้าถึงตอนที่แปด ระหว่างที่นีนะไปรอจรัญที่ห้องทำงาน โดยเป็นแผนการของพาฝันกับไข่หวาน ที่หลอกสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายนีนะ อยู่ๆนีนะก็มีอาการร้อนวูบวาบแปลกวูบวาบแปลก ในเวลาเดียวกันอีกด้านหมอเจ ที่ทางชาวบ้านเชิญให้มาทำพิธีปราบกระสือกำลังสวดมนต์และทำพิธี ฟากนีนะก็ร้อนรนจนหมดสติลงไป นีนะตื่นอีกทีมาโผล่อีกที่หนึ่งเห็นหมอเจกำลังทำพิธีบางอย่าง นีนะได้ไปเจอกับยายจันเข้า นีนะตกใจมาก ยายจันเรียกนีนะว่านายท่าน และในที่สุดหมอเจก็ได้เผชิญหน้าและต่อสู้กับกระสือยายจัน เปรี้ยวแอบนัดคุยกับแคนเพื่อจะคุยงานของบริษัท แบงที่เปรี้ยวแอบโทรไปขายนำเสนอมาเมื่อวันก่อน นีนะแอบได้ยินและเห็นท่าทีของเปรี้ยวแปลกๆ ก็พยายามที่จะคาดคั้นว่าเปรี้ยวนัดพบใคร แต่เปรี้ยวก็ไม่ยอมบอก แคนยอมมาพบเปรี้ยวที่ร้านกาแฟ เปรี้ยวบอกว่าอยากให้แคนเตรียมงานเข้าไปนำเสนอแบงผู้บริหารใหญ่ของผลิตภัณฑ์มหิงสา แต่มีข้อแม้ว่าแคนต้องนำเสนอนีนะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เป็นจังหวะเดียวกับที่นีนะตามเข้ามา แคนกับนีนะมีปากเสียงกันจนเปรี้ยวต้องจับแยก รุ่งขึ้นแคนไปนำเสนองานกับแบง แบงซื้อไอเดียแคน ส่วนแคนนำเสนอพรีเซนเตอร์เป็นพาฝัน เปรี้ยวเสนอนีนะ แบงเลยตัดสินใจให้ทั้งสองคนมา cast หลังจากที่กลับมาจากการ cast งาน พาฝันกับไข่หวานก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะใส่ร้ายนีนะ พาฝันกับไข่หวานกำลังนั่ง recheck รูป ว่าจะเลือกรูปไหนที่เห็นนีนะกับจรัญในรถชัดมากที่สุด เพื่อให้คนอื่นเข้าใจผิดว่านีนะใช้เต้าไต่เพื่อการเป็นที่หนึ่ง เป็นจังหวะเดียวกับที่พาฝันจับสังเกตได้ว่ามีบุคคลที่ไม่ใช่จรัญนั่งอยู่หลังรถในภาพ พาฝันชี้ให้ไข่หวานดู แต่พอไข่หวานนำไปดูกลับไม่เจออะไรในภาพ พาฝันคิดว่าตัวเองตาฝาดและขอตัวไปอาบน้ำ ในขณะที่พาฝันอาบน้ำก็เกิดเหตุการณ์ไฟติดติดดับดับทำให้พาฝันแทบช็อก เมื่อหันไปเจอผีผู้ชายในเงาดำจ้องอาฆาต หลังจากงานแถลงข่าวของนีนะจรัญก็ล้มลงวูบกลางงานกระทันหัน ดำเกิงนีนะเปรี้ยวเลยรีบนำตัวจรัญมาส่งที่โรงพยาบาล นีนะเครียดมาก กลัวตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้จรัญเครียดจนต้องเข้าโรงพยาบาล เปรี้ยวเลยสั่งให้นีนะโทรไปบอกแคนเพื่อให้ทราบถึงอาการป่วยของพ่อ แคนรับสายจากนีนะคิดว่านีนะอำแคนเล่น ทำให้แคนเป็นห่วงจรัญมากจึงรีบมาดูอาการจรัญที่โรงพยาบาล จรัญดีใจมากที่แคนมาหา นีนะคุยกับเปรี้ยวว่าแคนไม่มีทางมาเยี่ยมจรัญแน่นอน แต่พอเปิดห้องมานีนะถึงกับผงะเพราะเจอแคน จรัญชวนแคนให้กลับมาอยู่บ้านด้วยกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมละครกระสือลำซิ่ง ได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด